ผลไม้ไทยขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้ที่ดีมีรสชาติอร่อย โดยเฉพาะผลไม้ทางฝั่งตะวันออกของประเทศ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตผลไม้ที่ใช้รับประทานภายในประเทศและส่งออก ผลไม้ที่ขึ้นชื่อในการปลูกทางฝั่งตะวันออก ได้แก่เงาะ มังคุด ลองกอง โดยเฉพาะทุเรียน ซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็น King of Fruit ทุเรียนจากประเทศไทยเป็นที่ต้องการทั้งภายในและต่างประเทศ การปลูกทุเรียนให้ได้น้ำหนัก มีรสชาติที่ดีและปราศจากเคมีนั้นทำได้ไม่ยาก เพียงแต่เกษตรกรต้องมีความรู้และความใส่ใจ คุณสันติแซ่เล้าเจ้าของสวนกวางทองจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้หนึ่งที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ในการปลูกทุเรียน
ตั้งแต่ผมทำสวนมานะ การใช้สารเคมีของผม ทำให้ต้นไม้นี่เกิดการแคะแกน ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร และแมลงก็รบกวนด้วย ปริมาณ การใช้ต้นทุนก็สูงขึ้น แต่ผลผลิต ไม่ดี ตัวผมเองสุขภาพก็ไม่ไหว
โดยคุณสันติได้มีเทคนิคการให้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ดังนี้
ส่วนในสวนของผมคือใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ฮูมิก อัตราหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร ใส่บัวลดปลายพุ่ม ทุกๆหนึ่งเดือน ส่วนโกล ออร์แกนิก ใช้หนึ่งลิตร ต่อน้ำห้าร้อยลิตรพ่นทางใบทุกๆสิบห้าวัน
หลังจากใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และยังเป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วย เพราะไม่มีสารเคมีตกค้าง
หลังจากที่ผมใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ฮูมิก กับโกลออร์แกนิก ทำให้สภาพ ต้นไม้ที่เสื่อมโทรม กับสมบูรณ์ขึ้นและผลผลิต ก็มากขึ้น จากการที่ได้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตัน ต่อ สิบเอ็ด ไร่ เพิ่มมาเป็น สามสิบ ตัน ต่อ สิบเอ็ด ไร่ และช่วยลดต้นทุน ได้ดีฝ่า ความสมบูรณ์ของต้นไม้ก็ได้นานฝ่า
การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในสวนผลไม้ นอกจากจะช่วยลดต้นทุนแล้ว ยังไม่ส่งผลข้างเคียงจากสารพิษตกค้าง ทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค
ผมมั่นใจใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรไทย
นี่คือคำยืนยันของผู้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI แล้วได้ผลจริง หยุดโลกร้อนสร้างคุณภาพชีวิตด้วยปุ๋ยอินทรีย์ TPI